English on Tour ร่วม on tour โดย The New Mu X โอ้ยคันหัวจังเลย สงสัยต้องไปสระผมแล้วนะคะแบบนี้ Verb to สระผมเนี่ยก็คือ wash my hair นะคะ แต่ถ้าไปที่ร้านเนี่ย แล้วบอกแบบนี้เขาเข้าใจผิดเลยนะคะ Wash my hair ก็คือเราสระผมนะคะ I'm going to wash my hair ก็คือเรากำลังจะสระผมแบบสระเองเลยอะค่ะ แต่ถ้าจะไปสระที่ร้านเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่า I'm going to have my hair washed. I'm going to have my hair washed ก็คือกำลังจะไปสระแบบนอนสระแล้วก็มีคนสระให้อะค่ะ หรือนอกจากสระผมเนี่ย ให้คนย้อมผมให้ก็เหมือนกันนะคะ I'm going to have my hair dyed ก็คือกำลังจะย้อมผมแบบไปที่ร้านมีคนย้อมให้อะค่ะ Have my hair dyed จริงๆทำเองอะก็ได้ แต่ถ้ามีคนทำให้มันก็ดีใช่ไหมล่ะคะ อย่าลืมเอาภาษาอังกฤษไปใช้กันนะ ความสนุกสนานในวันนี้ขอขอบคุณ The New Mu X ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ